พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด พุ่ง ผู้ฝึกตนระดับนักบุญที่เหลือร้องออกมาด้วยความโกรธมือของเขาไกลปนดาบและเขาชี้ไปที่กูตงหลิวและอีกข้างหนึ่งชี้ไปที่หยูเซิง ดาบของเขาจะโบกสะบัดและพันรอบตัวเขาเขาก้าวไปข้างหน้าและเงาสวรรค์รอบกูตงหลิวถูกแทงด้วยดาบของเขาเขากระอักเลือดในขณะที่ผนึกก้าวคำของเขาทรุดตัวลงอย่างดุเดือด หยูเซิงร้องไห้ออกมาและแสงสีทองเข้มก็ไหลออกมาจากเขากระแสน้ำวนปีศาจที่น่ากลัวปรากฏขึ้นและดูดเจตจำนงของดาบเขาใช้เวทมนต์ที่กลืนกินนี้เพื่อทำลายพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ผู้ฝึกตนระดับนักบุญถอยห่างจากกูตงลิวและยกมือขวาขึ้นเขาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าและทันใดนั้นดาบเก้าเล่มที่ทับซ้อนกันก็พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขาพวกเขายิงไปข้างหน้าเป็นหนึ่งยิงตรงไปยังหยูเซิง บูมหยูเซิงถูกส่งกลับอย่างรุนแรง บูมบูมบูมพลังของดาบนั้นไม่มีใครเทียบได้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันเปิดร่างของหยูเซิงแตกออกร่างกายของปีศาจที่รุนแรงมากของเขาดูเหมือนจะพังทลายและเสื้อผ้าของเขาก็กระพืออย่างดุเดือดในสายลมเผยให้เห็นผิวสีทองแดงที่ลึกล้ำและกล้ามเนื้ออันทรงพลังของเขามีเลือดอยู่เต็มตัวเขาขณะที่ดาบจะแทงทะลุร่างกายของเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหยูเซิงก็ยังติดอยู่กับคู่ต่อสู้ของเขาเขาไม่ได้ล่าถอยและขวานรบแห่งการพิพากษาของเขาตัดพลังที่พุ่งเข้ามาหาเขา มันให้แรงกดดันที่กดลงไปทุกอย่างในขณะที่มันยังคงเดินหน้าต่อไปไม่ให้คู่ต่อสู้ของเขามีโอกาสได้พักและสูดลมหายใจของเขาแม้แต่ครู่เดียว นักบุญดาบร้องออกมาด้วยความโกรธและดาบที่สว่างไสวและแพรวๆออกมาจากดวงตาของเขา พวกมันเจาะเข้าไปในดวงตาของหยูเซิงและเต็มไปด้วยเลือดเขาหลับตาลงแต่ดาบยังคงพุ่งเข้าใส่เขาอย่างดุเดือดโดยเปิดร่างของเขาจากข้างใน ในขณะนั้นเองที่เย่ฟู่เทียนซึ่งเพิ่งสังหารร่างระดับนักบุญอีกคนรีบไปที่ที่หยูเซิงและนักบุญกำลังต่อสู้กันเวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะถูกจำกัดอีกครั้งและใบหน้าของนักดาบก็เปลี่ยนไปในทันใด คู่หูของเขาต้องเพิ่งถูกเงาแห่งเวลาและอวกาศฆ่าโดยตรงไม่จำเป็นต้องบอกว่าทรงพลังเพียงใดที่หมายถึงความสามารถในการต่อสู้ของเย่ฟู่เทียน บูมบูมบูมร่างกายของเขาดูเหมือนจะแตกออกเขาแปลงร่างเป็นดาบและทันใดนั้นดาบเล่มหนึ่งก็พุ่งขึ้นไปในเมฆระฆังขณะที่ทั้งคู่และเขาหยูเซิงรีบขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยนักดาบผลักหยูเซิงไปที่ปลายดาบของเขา ดาบคมอย่างไม่รู้จักจบสิ้นแทงทะลุร่างของปีศาจแต่พลังของหยูเซิงยังไม่เคยถูกกระแทกกลับด้วยดาบของคู่ต่อสู้ของเขาเลยขวานต่อสู้ของเขายังคงกดทับดาบของคู่ต่อสู้ ความกดดันที่หายใจไม่ออกและทำลายล้างลงมาที่พวกเขาขณะที่เงาแห่งเวลาและอวกาศของเย่ฟู่เทียนตกลงมานักบุญดาบไม่สามารถทำให้หยูเซิงถอยได้ก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะมาถึงเขาทำได้เพียงดึงมือขวากลับแล้วดันไปทางเงาแห่งกาลเวลาและโอกาสดาบเก้าเล่มทับซ้อนกันอีกครั้งและพุ่งออกไปทางเงา เงาแห่งเวลาและอวกาศลงมาด้วยพลังทั้งหมดของสวรรค์อยู่เบื้องหลังมันผ่ากลางอากาศและตกลงบนดาบของคู่ต่อสู้มีเสียงดังขึ้นและเงาแห่งเวลาและอวกาศดูเหมือนจะช้าลงด้วยเหตุนี้แต่แล้วมันก็เดินหน้าต่อไป บูมคลื่นกระแทกกระจายออกไปอย่างต่อเนื่องเย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าดาบเล่มหนึ่งกลายเป็นเก้าเล่มแล้วพุ่งไปข้างหน้าขัดขวางพลังของเงาแห่งกาลเวลาและอวกาศ ในขณะนั้นเมื่อพวกเขาทั้งสามเผชิญหน้ากันพวกเขาสร้างสมดุลที่แปลกประหลาดขณะที่พวกเขาหยุดนิ่งอยู่ในอากาศ แต่ระหว่างพวกเขาทั้งสามนั้นกระแสลมที่รุนแรงอย่างหาที่เปรียบมิได้ก็พัดพาไปแม้แต่คันธนูของหวงจิวเก๋ออาก็ไม่สามารถเจาะทะลุกระแสลมนั้นได้และการโจมตีใดๆก็เป็นไปไม่ได้ ผมของผู้ฝึกตนนักบุญดาบเต้นอย่างดุเดือดในสายลมในขณะนั้นเขาถูกกดดันอย่างหนักสองคนนี้อยู่บนขั้นปราชญ์เท่านั้นจริงหรือ แม้แต่ผู้ที่เพิ่งมาถึงขั้นนักบุญก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ ยิ่งกว่านั้นพลังแห่งวิชาดาบของเขานั้นช่างน่าเกรงขามยิ่งนักดาบของเขาจะเข้าไปในร่างของคู่ต่อสู้แต่ไม่สามารถทำลายมันได้นี่คือร่างกายระดับไหน นักดาบระดับนักบุญจะตกไปอยู่ในเงื้อมือของปราชญ์ในวันนี้หรือไม่ นี่เป็นวิธีที่น่าละอายอย่างไม่น่าเชื่อเขาไม่เคยจะจินตนาการถึงมัน ข้าจะฆ่าเจ้าเขาร้องให้เขาแปลงร่างเป็นร่างไร้รูปร่างดูเหมือนว่าจะพบพลังที่ซ่อนเร้นบางอย่างเพื่อใส่เข้าไปในเจตจำนงของดาบที่ไหลลื่นของเขาทุกลมหายใจทุกความคิดทุกหยดเลือดของเขามุ่งไปที่การโจมตีด้วยดาบนี้ พระพุทธเจ้าและปีศาจเป็นหนึ่งในร่างของหยูเซิงบนท้องฟ้ามีพระพุทธรูป หนึ่งพันแปดร้อยแปด องค์ปรากฏเป็นประกายและเหนือเขาปรากฏหัวปีศาจที่ปกคลุมเขาพลังในการควบคุมปีศาจทั้งหมดแห่งสวรรค์และโลกเป็นภาพที่น่าสยดสยองเขาได้รวบรวมพลังของปีศาจและพระพุทธรูปไว้ในร่างเดียว กระแสของดาบจะดำเนินต่อไปทุบไปที่พระพุทธรูปอสูรทำลายมันอย่างสมบูรณ์ดาบของนักบุญนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แต่แขนที่ถือดาบก็สั่นเล็กน้อยมันเพิ่งได้รับพลังจำนวนที่หาที่เปรียบมิได้เช่นกัน ในอีกทางหนึ่งกระแสดาบอันทรงพลังจะพุ่งเข้าหาเย่ฟู่เทียนและแสงทำลายล้างอย่างรุนแรงก็พลิบานออกจากร่างกายของเขามันพุ่งเข้ามาในจิตใจของเขาและกระทั่งโจมตีเจตจำนงของนักบุญ แต่เมื่อนักบุญรู้สึกถึงเจตจำนงทางวิญญาณหัวใจของเขาก็สั่นเทาอย่างดุเดือดดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกถึงพลังจิตที่หาไม่ได้แม้แต่บนขั้นของนักบุญ แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายและกระแสน้ำวนอันน่าสยดสยองปรากฏขึ้นต่อหน้าเงาแห่งเวลาและอวกาศในมือของเย่ฟู่เทียนแสงที่ส่องประกายระยิบระยับพุ่งไปข้างหน้าฟันดาบแทงทะลุเข้าไปในร่างของคู่ต่อสู้ทีละนิด ผู้ฝึกตนทั้งสามล้วนได้รับพลังมหาศาล เจ้าต้องมาจากภูเขาดาบต้าหลี่ภูเขาดาบกำลังส่งนักบุญดาบจำนวนมากมาฆ่าข้าในทุกวันนี้ข้าจะจำสิ่งนี้ไว้เย่ฟู่เทียนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่ต้องห่วงเจ้าจะไม่อยู่คนเดียว ขณะที่เขาพูดพลังอันไร้ขอบเขตภายในเย่ฟู่เทียนก็เข้าไปในอ้อมแขนของเขาในขณะนั้นเองแสงอันเจิดจ้าอย่างหาที่เปรียบมิได้ออกมาจากมือขวาของเขาและเข้าสู่เงาแห่งเวลาและอวกาศ ทำลายเขาตะโกนดูเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้ในการปกป้องร่างกายของเขาในขณะที่เขารวบรวมพลังทั้งหมดของเขาไว้ในเงาทันใดนั้นเสียงก้องกังวานก็สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และแผ่นดินเมื่อดาบที่ร้องโหยหวนถูกทำลายลง เงาแห่งกาลเวลาและอวกาศเปิดช่องว่างและเดินหน้าต่อไปทีละเล็กทีละน้อยฟันดาบที่แหลกสลายจนทะลุฝ่ามือของคู่ต่อสู้เลือดไหลออกจากบาดแผลทันทีเหมือนกับนักบุญดาบคนก่อน เขาส่งเสียงร้องอย่างขมขื่นเมื่อเจตจำนงดาบพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาพวกเขาไหลไปทางเย่ฟู่เทียนแต่อีกด้านหนึ่งหยูเซิงกำลังกดเขาอย่างดุเดือด อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นขณะที่ขวานศึกฟันดาบเข้าที่แขนอีกข้างหนึ่งในพริบตาดาบของเขาก็ปะปนกับเลือดของเขาทำให้เกิดภาพที่น่าตกใจ ความโกรธเกรี้ยวของเขาทำให้ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินสั่นสะเทือนแขนทั้งสองของเขาถูกตัดออกพร้อมๆกันและดูสิ้นหวังบนใบหน้าของงอนักบุญดาบเขาจะถูกฆ่าโดยปราชญ์สองคนจริงๆหรือ เลือดของเขาตกลงไปรอบๆเมื่อแขนทั้งสองของเขาถูกตัดออกจากนั้นเงาแห่งเวลาและอวกาศและขวานรบแห่งการพิพากษาก็ตัดเข้าสู่ร่างกายของเขาในพริบตา ใบหน้าของนักบุญดาบก็ซีดเผือกและเจตจำนงของดาบที่ไหลอยู่รอบตัวเขาก็อ่อนแอและงออย่างมากถึงแม้ว่าเศษเสี้ยวของมันยังคงหมุนอยู่รอบตัวเขาแต่เลือดไหลออกจากปากของเขาอย่างต่อเนื่อง การหายใจของเขาก็อ่อนลงแต่ดวงตาของเขายังคงเปิดอยู่อย่างมั่นคงราวกับว่าเขายังคงแบกรับความคับข้องใจแม้ในความตาย บูมมีเสียงดังขึ้นขณะที่ร่างของนักบุญถูกทำลายเขาถูกสังหาร นักบุญดาบสองคนที่ไล่ตามพวกเขาทั้งคู่ถูกสังหาร ดวงตาของเย่ฟู่เทียนเย็นชามากเขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดในระหว่างการต่อสู้ดูเหมือนเขาจะไม่มีปัญหาแต่เขารู้ว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรและหยูเซิงก็เช่นกัน ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวและทันใดนั้นกลุ่มก็เดินทางต่อไปบนท้องฟ้าไม่นานนักกลุ่มผู้ฝึกตนก็เข้ามาหาพวกเขา พวกเขาเป็นบุคคลระดับนักบุญที่คุมขังเมืองจักรพรรดิเซี่ยไว้และพวกเขาก็รีบเข้าไปทันทีที่เห็นพวกเขา เมื่อเขาเห็นพวกเขาเดินเข้ามาใกล้เย่ฟู่เทียนซึ่งลมหายใจเริ่มอ่อนแรงมากกล่าวว่าอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ได้เปิดการโจมตีอย่างไม่คาดฝันข้าต้องขอให้ท่านผู้อาวุโสไปที่ภูเขาซวนจิเพื่อช่วยเหลือพวกเขา พวกเขาพยักหน้าไม่เป็นอะไรร่างของพวกเขาวาวับเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วในทิศทางของภูเขาซวนจิ เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆหยุดนิ่งพวกเขาไม่หนีอีกต่อไปผู้ฝึกตนระดับนักบุญแห่งเมืองจักรพรรดิเซียรีบเร่งป้องกันตัวดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไปและถ้าเฉากงโจมตีพวกเขาพวกเขาคงหนีไม่พ้น เขาไม่รู้ว่ายาย่าอูเฉินและอาจารย์ของเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ ตามการประเมินครั้งก่อนของเขาหลี่เยากงไม่กล้าที่จะต่อต้านเซียชิงหยวนข้อความที่เสี่ยวเซิงส่งไปอาจเป็นเพียงหลี่เยาที่แกล้งทำเป็นต่อต้านเซียชิงหยวนด้วยความหวังว่าเธอจะรีบไปที่ภูเขาซวนจิก่อนหน้านี้ ตอนนี้มีแต่เธอและคนข้างๆเท่านั้นที่ช่วยยาย่าได้ ไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะเรียบร้อยเสียงอันอบอุ่นจากข้างเย่ฟู่เทียนเขาหันกลับมาและเห็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบของเหยาซีปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา ดวงตาของเธออบอุ่นและนุ่มนวลแต่ดูเหมือนจะมีร่องรอยของความกังวลอยู่ในนั้นเจ้าระพักผ่อนและฟื้นตัวท่านเย่เธอกล่าว ขอบคุณเทพธิดาเย่ฟู่เทียนกระซิบ ข้าจะเก็บความลับของเจ้าไว้ขุนนางเย่เหยาซีกล่าวเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยเขาและเหยาซีไม่ได้ทะเลาะกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีทีเดียวเธอไม่มีเหตุผลที่จะทรยศเขา นอกจากนี้เหยาซียังเป็นคนฉลาดอีกด้วยการได้เห็นการต่อสู้ในวันนี้ทำให้เธอนึกถึงบางอย่างหากเธอต้องการเปิดเผยความลับของเขาเธอควรพิจารณาว่าเธอจะรับผลที่ตามมาหรือไม่ ในขณะนั้นในสนามรบดาบรูปแบบการต่อสู้แผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้ายาย่าไกลปนดาบและรวมตัวเองเข้ากับรูปแบบการต่อสู้ในขณะที่ใช้พลังของรูปแบบการต่อสู้ความสามารถในการโต้กลับของเธออยู่ที่จุดสูงสุด แต่ถึงกระนั้นยักษ์เวทมนต์ของสวรรค์หลี่เหินก็ยังไม่ถอยเลยแม้แต่น้อยอันที่จริงเขายังคงโจมตีอย่างดุเดือดเขายืนอยู่บนท้องฟ้าเหมือนราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ศีรษะของเขาขูดท้องฟ้าและเท้าของเขาเหยียบย่ำดินการโจมตีที่ครอบงำของเขาดังก้องอย่างดุเดือดรูปแบบการต่อสู้ดาบในอากาศยังคงโจมตีเขาแต่เขายังคงยืนหยัดโดยไม่ถอย รูปแบบการต่อสู้ดาบทั้งหมดถูกโจมตีโดยการโจมตีอันทรงพลังของเขาและทิ้งภูเขาซวนจิไว้เบื้องหลังแน่นอนว่าจุดนี้ภูเขาซวนจิถูกทำลายลงกับพื้นแล้ว เจ้าอาจเคยอยู่ที่จุดสูงสุดแต่นั่นเป็นอดีตไปแล้วเสียงอันทรงพลังที่สั่นสะเทือนทั้งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินหมัดขนาดยักษ์ทุบลงทันใดนั้นรอยร้าวในรูปแบบการต่อสู้ดาบขยายกว้างขึ้นและมันก็แตกเป็นเสี่ยงๆร่างกลุ่มหนึ่งตกลงสู่พื้นโลกอย่างไร้เรี่ยวแรงโดยมีเลือดไหลออกจากปากของพวกเขา เฉากงเสียงมาจากแดนไกลเมื่อเสียงสะท้อนหมัดก็พุ่งออกไปไกลๆครอบคลุมท้องฟ้าพลังปีศาจหลุดออกจากร่างของเฉากงขณะที่เขาจับคู่หมัดกับคู่ต่อสู้คนใหม่ของเขาอากาศดูเหมือนจะแตกสลายเมื่อเฉากงถูกบังคับให้ถอยหลังเขากวาดสายตาไปที่สนามรบ เย่ฟู่เทียนและหยูเซิงต้องฆ่าพวกเขาแล้ว ไปกันเถอะเฉากงตะโกนและเสียงของเขาดังก้องไปทั่วท้องฟ้าขณะที่มันกลิ้งออกไปในระยะไกลผู้ฝึกตนจากสวรรค์หลี่เหินที่กำลังต่อสู้อยู่ได้ยินเสียงของเขาและพุ่งขึ้นไปในอากาศออกจากสนามรบและเริ่มกระจัดกระจาย เฉากงได้รับคำสั่งให้กระจายซึ่งหมายความว่าเซียชิงหยวนต้องมาถึงแล้วรูปแบบการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ตอนนี้แข็งแกร่งกว่าของพวกเขาถ้าพวกเขามาไปตอนนี้พวกเขาคงทำไม่ได้ พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง ไม่น่าให้อภัย เสียงดังขึ้นในอากาศจากระยะไกลและผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ที่กำลังต่อสู้อยู่กระจัดกระจายไปทีละคนแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนและแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งโตก้าวไปข้างหน้าไปยังที่ที่เฉากงกำลังหลบหนีและไล่ตามเขา พวกเขาที่เหลือเดินต่อไปในทิศทางของการต่อสู้ทั้งหมดเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมาก เซียชิงหยวนเหลือบมองไปรอบๆสนามรบยาย่าล้มลงกับพื้นและเย่อูเฉินก็อาบด้วยดาบที่ไร้ขอบเขตเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สดใสและชัดเจนขอบคุณนักดาบสำหรับดาบของเจ้า เมื่อเขากล่าวเช่นนี้เจตจำนงของดาบก็พุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือดาบที่ปรมาจารย์ดาบแห่งหลี่เหินใช้เพื่อเสริมการรับรู้ของเขาและเขาสามารถใช้เพื่อช่วยเขาในการต่อสู้ของชีวิตและความตายว่าเขาจะคืนดาบของเขาได้อย่างไร ใบหน้าของเซียชิงหยวนไม่มีอารมณ์เมื่อเธอสังเกตฉากนี้แต่ภายในเธอยังคงรู้สึกขอบคุณนักดาบแห่งหลี่เหินอยู่บ้างในอดีตเธอเคยไปที่สวรรค์หลี่เหินและขอให้ปรมาจารย์ดาบแห่งหลี่เหินสอนวิชาดาบของเธอและช่วยให้เธอเข้าใจวิธีของดาบได้ดีขึ้น เย่อูเฉินลงไปที่พื้นซึ่งเขานั่งไขว่าห้างการหายใจของเขาก็อ่อนลงอย่างกระทันหันแต่เซียชิงหยวนและคนอื่นๆยังคงเดินหน้าต่อไป นักบุญทั้งหมดหยุดการต่อสู้ผู้ฝึกตนระดับนักบุญของเก้ารัฐได้รับบาดเจ็บทั้งหมดและไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเพียงครั้งเดียวแต่ในขณะนั้นพวกเขาแค่กังวลว่าเย่ฟู่เทียนเป็นอย่างไร เซียชิงหยวนรีบวิ่งไปและผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ก็กระจัดกระจายตราบใดที่เย่ฟู่เทียนไม่เป็นไรสิ่งนี้จะนับเป็นการสูญเสียอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ เซียชิงหยวนและคนอื่นๆก้าวไปข้างหน้าในที่สุดพวกเขาก็เห็นกลุ่มคนเดินเข้ามาหาพวกเขาในบรรดาคนที่อยู่ข้างหน้ากลุ่มคือเย่ฟู่เทียนและหยูเซิง ในขณะนั้นเซียชิงหยวนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขา เซียชิงหยวนก้าวไปข้างหน้าและเดินไปข้างหน้าเย่ฟู่เทียนในขณะนั้นเขาและหยูเซิงอ่อนแอมากท่าทางของเธอเย็นเฉลยเกินและอากาศอุ่นๆรอบตัวพวกเขาดูเหมือนจะเย็นลงในทันที ทำตามคำสั่งของข้าเธอกล่าวใครก็ตามจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ในแดนว่างเปล่าจะต้องถูกสังหารอย่างไร้ความปราณีไม่มีข้อยกเว้น รับทราบฝ่าบาทผู้คนที่อยู่ข้างๆเธอกล่าวณจุดนี้อาณาจักรของจักรพรรดิหลี่พ่ายแพ้ในการต่อสู้ของอาณาจักรว่างเปล่าแต่พวกเขาได้สั่งให้ผู้ฝึกตนระดับนักบุญของพวกเขาโจมตีเย่ฟู่เทียนอย่างไม่คาดคิด หลี่เหยาเองก็ปรากฏตัวเป็นเหยื่อล่อแต่พวกเขาได้ส่งนักบุญที่ไปถึงจุดสูงสุดของขั้นนิพพานศักดิ์สิทธิ์ออกไปแล้ว การกระทำแบบนี้น่ารังเกียจอย่างยิ่งเซียชิงหยวนไม่สามารถทนได้ หากอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่ต้องการทำสงครามก็ให้รู้ว่าเป็นพวกแรกที่ทำการเคลื่อนไหว หลายคนแอบสั่นสถานอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยและอาณาจักรของจักรพรรดิหลี่นั้นขัดแย้งกันมาตลอดและได้ปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่าและการโจมตีครั้งนี้อาจทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ข้าจะรอดูเย่ฟู่เทียนกล่าวเขายังไม่เห็นคนอื่นๆและเขากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้คนจากเก้ารัฐ ในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าในที่สุดเขาก็กลับมารวมตัวกับนักบุญแก้วหัวหน้าหมู่บ้านและนักบุญเซี่ยเมื่อเขาเห็นว่าทุกคนได้รับบาดเจ็บหัวใจของเขาก็เย็นชา พูดง่ายๆคือผู้ปลูกฝังจากเป้าหมายของอาณาจักรจักรพรรดิหลี่คือเขาและหยูเซิงพวกเขาต้องการบังคับให้ทุกคนถอยกลับเพื่อที่พวกเขาจะได้ฆ่าพวกเขา พวกเขาอาจจะไม่มีหัวใจสำหรับการต่อสู้ที่ดุเดือดและพวกเขาจะไม่ประสบความโชคร้ายหากไม่มีแต่บาดแผลของทุกคนจากเก้ารัฐแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะต่อสู้จนตายมิฉะนั้นพวกเขาจะถอยหนึ่งก้าวและคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะเพิกเฉยต่อพวกเขาและสามารถออกไปได้โดยตรงถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร หัวหน้าหมู่บ้านรีบวิ่งไปข้างหน้าและเมื่อเย่ฟู่เทียนเห็นเขาเคลื่อนไหวหัวใจของเขาก็กระโดดโลดเต้นเขายังรีบวิ่งไปข้างหน้าและเห็นเย่อูเฉินคุกเข่าอยู่บนพื้นพร้อมกับดาบที่พันรอบตัวเขาไม่มีอะไรผิดปกติกับเขามากเกินไป นักดาบแห่งหลี่เหินเคยใช้ดาบของเย่อูเฉินและไม่ใช่แค่ดาบเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตของเขาด้วย ชีวิตนั้นควรเป็นของเขา บางทีนักดาบแห่งหลี่เหินอาจคิดว่าจะมีอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นบนท้องฟ้าและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำในสิ่งที่เขาทำเขาให้เย่อูเฉินยืมดาบของเขาจริงหรือหรือเคยเป็นของเย่ฟู่เทียน ไม่มีทางรู้แต่ไม่ว่าเขาตั้งใจจะให้ใครยืมมันก็เพียงพอแล้วที่จะเตือนเขาว่าเขาเป็นเจ้าของปรมาจารย์ดาบของหลี่เหินตลอดชีวิต ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงฝั่งของยาย่าในเวลานั้นเธอเป็นลมหมดสติและหัวหน้าหมู่บ้านก็ไปถึงที่นั่นก่อนและกำลังสนับสนุนเธอปากและเสื้อผ้าของยาย่าเปื้อนเลือด ยาย่าไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีคนอื่นๆหลายคนก็เช่นกันแม้แต่พี่น้องผู้สาบานตนที่มีอำนาจของเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและเลือดก็ไหลออกจากหูตาปากและจมูกของพวกเขาพวกเขาทั้งหมดอ่อนแอมากหลี่เหยาเย่ฟู่เทียนกำหมัดของเขาการแก้แค้นที่เขาเป็นหนี้เขาได้ยิ่งลึกเข้าไปอีก ในขณะนั้นร่างบางกลุ่มก็พุ่งมาในอากาศจากระยะไกลแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งเทียนและแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งโตและผู้ฝึกตนของพวกเขากลับมาแล้ว เฉากงตั้งใจที่จะหลบหนีพวกเขากล่าวเราไม่สามารถหยุดเขาได้แต่นักบุญหลายคนที่เข้าร่วมการต่อสู้ถูกหยุดและสังหารหลี่เยาแห่งอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ไม่ได้อยู่ในดินแดนว่างเปล่าอีกต่อไป เขาอาจจะเริ่มสร้างรูปแบบการต่อสู้อวกาศเพื่อที่จะจากไปไม่เพียงเท่านั้นเมืองจักรพรรดิหลี่ยังกลายเป็นเมืองร้าง เห็นได้ชัดว่าหลี่เยาได้เตรียมการไว้ก่อนที่เขาจะลงมือทำตอนนี้ไม่ว่าเขาจะสามารถฆ่าเย่ฟู่เทียนได้หรือไม่ก็ตามเขาก็จะสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในภายหลังทำไมเขาถึงรอในดินแดนที่ว่างเปล่าเพื่อให้เซียชิงหยวนจัดการกับเขาแน่นอนว่าเขาจากไปในทันที เจ้าหญิงสบายดีไหมเย่ฟู่เทียนถาม คำเหล่านี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าความหมายที่ผิวเผิน แน่นอนเขาไม่ได้โทษเซียชิงหยวนสถานการณ์ทั้งหมดนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธออย่างแน่นอนยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาออกเดินทางครั้งแรกเธอได้ส่งคนมาปกป้องเขาเพื่อป้องกันเรื่องแบบนี้ แม้ว่าโอกาสที่หลี่เหยาจะทำอะไรบ้าๆจะค่อนข้างต่ำแต่พวกเขาก็ยังเตรียมพร้อมสำหรับมัน แต่คำพูดของเสี่ยวเซิงได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างและเกือบทำให้เย่ฟู่เทียนและเพื่อนๆของเขาเสียชีวิต เย่ฟู่เทียนไม่ได้ตำหนิผู้ฝึกตนเหล่านั้นที่จากไปทั้งสองฝ่ายไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเขาไม่มีอะไรมากไปกว่าคนรับใช้ของเจ้าหญิงเขาไม่มีสิทธิ์ขอให้พวกเขาทำอะไรเพื่อเขา ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากเสี่ยวเซิงได้ส่งข้อความบอกว่าเจ้าหญิงเซียชิงหยวนได้พบกับการโจมตีที่ไม่คาดคิดพวกเขาจึงต้องไปแม้ว่าจะมีโอกาสเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเป็นจริงก็ตาม พวกเขาเป็นคนของจักรพรรดิเซี่ยพวกเขาเป็นคนของเจ้าหญิงพวกเขาไม่ใช่คนของเย่ฟู่เทียนหลี่เหยาส่งผู้ฝึกตนระดับนักบุญบางคนจากดินแดนว่างเปล่าไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ข้าสับสนพวกเขาไม่กล้าแสดงจริงๆแต่ล่าช้าไประยะหนึ่ง มันเป็นความผิดของข้าเองที่ช้าเกินไปเซียชิงหยวนกล่าวเธอรู้ว่าถ้าเธอไปเพียงครู่ต่อมาเย่ฟู่เทียนจะตกอยู่ในอันตรายจริงๆและความจริงที่ว่าเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆรอดชีวิตจากการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์แล้ว มันเป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงถ้ายาย่าไม่ตอบโต้ด้วยพลังทั้งหมดของเธอและหากปรมาจารย์แห่งหลี่เหินไม่ยื่นดาบของเขาให้เย่อูเฉินเย่ฟู่เทียนคงไม่รอดเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี องค์หญิงทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้าเสียงหนึ่งดังขึ้นเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเซียชิงหยวนก็ส่องประกายด้วยแสงเย็นเธอลืมตาเย็นช้าช้าช้ามองไปยังร่างที่ส่งเสียงมา มันคือเสี่ยวเซิง เมื่อนักบุญที่หลี่เหยาส่งมาปรากฏตัวข้าตื่นตระหนกข้าไม่ได้รอคำสั่งแต่ส่งข้อความตรงไปยังภูเขาซวนจิทำให้เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆถูกจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายร้ายแรงใดๆเลยเสี่ยวเซิงโค้งคำนับเจ้าหญิงได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเจ้าหญิง เสี่ยวเซิงยอมรับความผิดพลาดของเขาอย่างแข็งขัน ในขณะนั้นศีรษะของเขาก้มลงต่ำมากราวกับว่าเขายอมรับจริงๆว่าเขาได้ทำอะไรผิดและขอร้องให้เจ้าหญิงยกโทษให้เธอ เย่ฟู่เทียนจ้องมองไปที่เสี่ยวเซิงเขาเพิ่งถามว่าเจ้าหญิงไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เขาถามจริงๆคือข้อความของเสี่ยวเซิง ก่อนหน้านี้เขาเดาได้ว่าเซียชิงหยวนจะไม่ส่งคนไปเรียกทหารของเขากลับหลี่เยาไม่กล้าโจมตีเซียชิงหยวนดังนั้นเขาจึงถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเซียชิงหยวนหรือไม่ เซียชิงหยวนกล่าวว่าเป็นเพียงหลี่เยาที่พยายามสร้างความสับสนให้กับเธอและสงครามนั้นก็ไม่ได้ประทุขึ้นจริงๆดังนั้นเสี่ยวเซิงกลับมาพร้อมข้อความและกล่าวว่าไม่มีคำสั่งจากเซียชิงหยวนเขาหมายถึงอะไร อืมถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นไร เมื่อเสี่ยวเซิงรีบไปที่ภูเขาซวนจิเฉากงและผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่ต่างก็อยู่ที่นั่นเมื่อเขาเห็นเช่นนั้นเสี่ยวเซิงคงคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นและเป้าหมายของหลี่เหยาคือเขาไม่ใช่เซียชิงหยวน แต่เสี่ยวเซิงได้เรียกคนให้ออกไปโดยไม่ลังเลและยิ่งกว่านั้นก็บอกว่าเจ้าหญิงกำลังถูกโจมตี อาจกล่าวได้ว่าในเวลานั้นเขามีความเด็ดขาดอย่างยิ่งเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะส่งคนไปและให้พวกเขารวบรวมผู้คนจากหุบเขาเมคาศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกัน ถ้าเสี่ยวเซิงบอกว่าเขาไม่ได้หมายความถึงสิ่งนี้เย่ฟู่เทียนจะเชื่อมันได้จริงหรือ และไม่ใช่แค่เย่ฟู่เทียนเท่านั้นคนอื่นๆจากเก้ารัฐต่างก็มองไปที่เสี่ยวเซิงอย่างเย็นชา เขาเห็นว่าเย่ฟู่เทียนรายล้อมไปด้วยผู้ฝึกตนจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่และยังคงกล่าวว่าองค์หญิงอยู่ภายใต้การโจมตีและส่งคนไปหาเธอพูดกว้างๆนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาพยายามจะฆ่าเย่ฟู่เทียนหรอกหรือ เขาแค่พยายามใช้คนอื่นทำ เจ้าทำผิดจริงๆเซียชิงหยวนกล่าวอย่างเย็นชาเจ้าบอกว่าเจ้าหญิงอยู่ภายใต้การโจมตีข้าถูกโจมตีเมื่อไหร่ หลี่เหยาส่งนักบุญมาล้อมภูเขาศักดิ์สิทธิ์สถานการณ์เลวร้ายดังนั้นข้าจึงส่งคนจากตระกูลเสี่ยวไปขอความช่วยเหลือทันที ข้าคิดว่าโดยธรรมชาติแล้วหลี่เหยากำลังเคลื่อนไหวต่อต้านเจ้าเสี่ยวเชิงยังคงก้มศีรษะภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ข้าไม่สามารถใช้เวลาคิดมากเกินไป เจ้าใช้เวลาคิดมากเกินไปไม่ได้หรือเย่ฟู่เทียนพูดขึ้นทันทีสายตาเฉียบคมแวบเข้ามาในดวงตาของเขาเขายังคงจำการแสดงออกของเสี่ยวเซิงเมื่อเขาถ่ายทอดข้อความของเขาเย็นชาไร้ความรู้สึกนึกคิด ในเวลานั้นดูเหมือนว่าเสี่ยวเซิงจะไม่สนใจความปลอดภัยของเจ้าหญิงเลย อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้เป็นความผิดของข้าไม่ว่าเจ้าจะลงโทษข้าอย่างไรเจ้าหญิงข้าจะไม่บ่นเสี่ยวเซิงโค้งคำนับอีกครั้งยังคงฟังดูจริงใจ เจ้าคิดว่าอย่างไรเย่ฟู่เทียนเซียชิงหยวนหันไปมองเย่ฟู่เทียนคนที่ตกอยู่ในอันตรายจริงๆคือเย่ฟู่เทียนเขาอาจจะไม่ปล่อยให้เสี่ยวเซิงออกไปง่ายเกินไป นี่เป็นปัญหาที่ยุ่งยาก เย่ฟู่เทียนมักจะต้องการฆ่าเสี่ยวเซิงเธอไม่คิดว่ามันจะแปลกสำหรับเขาที่ต้องการสิ่งนี้และเธอจะไม่โทษเขาสำหรับสิ่งนี้ แต่ถึงแม้เสี่ยวเซิงจะทำผิดแต่ถ้าพวกเขาฆ่าเขาพวกเขาจะไม่มีวันอธิบายให้แม่ของเธอและตระกูลเสี่ยวฟังได้ ข้าคิดว่าเจ้าควรตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเจ้าหญิงข้าเชื่อว่าเจ้าจะจัดการกับมันได้ดีเย่ฟู่เทียนกล่าวเขาไม่ได้ให้ความเห็นของตัวเองในเรื่องนี้ ข้าจะทเซียชิงหยวนพยักหน้าหลายคนได้รับบาดเจ็บให้พวกเขากลับไปที่อาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย พวกเขาสามารถชะลอตัวลงเมื่อจัดการกับเรื่องนี้แต่หลายคนในกลุ่มของเย่ฟู่เทียนได้รับบาดเจ็บและไม่เหมาะสำหรับพวกเขาที่จะอยู่ในดินแดนว่างเปล่า ไม่เป็นอะไรเย่ฟู่เทียนพยักหน้าจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็รวมตัวกันและจากไปในทิศทางของเมืองจักรพรรดิเซี่ยที่พวกเขาเตรียมจะจากไป จะปล่อยเขาไปอย่างนั้นหรือเสียงของหลัวฟานเย็นมากทุกคนมองเห็นได้ชัดเจนเสี่ยวเซิงได้วางแผนต่อต้านเย่ฟู่เทียนและพยายามจะฆ่าเขา เจ้าหญิงเป็นลูกพี่ลูกน้องของเสี่ยวเซิงและราชินีเสี่ยวเป็นป้าของเขาแม้ว่าเจ้าหญิงต้องการจะต่อต้านเสี่ยวเซิงเรื่องนี้ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ง่ายๆด้วยการมอบความสัมพันธ์นี้ให้เซียชิงหยวนเพื่อจัดการเย่ฟู่เทียนได้ทำให้สิ่งต่างๆยากสำหรับเธอมันจะเป็นเรื่องยากมากที่จะต่อต้านเสี่ยวเซิง ปล่อยให้เขาไปแสงอันเยือกเย็นและสังหารส่องประกายในดวงตาของเย่ฟู่เทียนเขาต้องตายหลี่เหยาต้องการฆ่าเขาเพราะพวกเขาเป็นศัตรูดังนั้นถ้าเสี่ยวเซิงต้องการจะฆ่าเขาเป็นเรื่องที่ยกโทษให้ไม่ได้